ท่านผู้ชมครับ ดีดลูกคิดปีหน้าเนี่ยการขึ้นเงินเดือนของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นอันดับ 2 ของอาเซียน และเป็นอันดับ 5 ของเอเชียแปซิฟิกแต่ทำไมประเทศไทยขึ้นเงินเดือนแพ้เวียดนามก็ไม่รู้นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ท่านผู้ชมครับ ดีดลูกคิดปีหน้าเนี่ยการขึ้นเงินเดือนของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นอันดับ 2 ของอาเซียน และเป็นอันดับ 5 ของเอเชียแปซิฟิกแต่ทำไมประเทศไทยขึ้นเงินเดือนแพ้เวียดนามก็ไม่รู้นะครับ นี่เป็นข่าวที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนใส่สูทผูกไทหรืออาจจะเป็นทางด้านของมนุษย์เงินเดือนที่ทำอยู่ในเรื่องของโรงงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลในการประกาศเลยครับโบนัสเงินขึ้นเงินเดือนเงินพิเศษเงินค่าครองชีพโอ้โหตอนนี้ก็ถือว่ากระดีกระดากันเป็นแถวๆนะครับเป็นการส่งสัญญาณมาแล้วว่านายจ้างในประเทศไทยส่วนใหญ่ดูเหมือนจะมีทิศทางในการขึ้นเงินเดือนให้นะครับและนี่สิ่งที่เป็นข่าวตรงนี้ออกมาก็คือหน่วยงานที่มีชื่อว่า ECA นะครับอันนี้เป็นข่าวที่เข้ามาเมื่อเช้าตอนนี้แล้วผมก็ต้องเอามาเล่าสิครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ ปากท้องมาทั้งสิ้นเลยนะครับ ECA นี่นะครับเป็นสถาบันแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินนะครับทรัพยากรบุคคลและแนวโน้มในการที่จะขึ้นผลตอบแทนให้กับพนักงานทั่วโลกนะครับเขาได้ทำรายงานที่มีชื่อว่า Salary Trend Report หรือเป็นรายงานเกี่ยวกับแนวโน้มรายได้หรือเงินเดือนทั่วเอเชียแปซิฟิกนะครับในเอเชียแปซิฟิกที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีอินเดีย อินโดนีเซีย จีน เวียดนามนะครับประเทศไทยไต้หวัน มาเก๊า มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ Cambodia แล้วก็ South Korea หรือว่าเกาหลีใต้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ประเทศในเอเชียแปซิฟิกแต่ละประเทศก็มีการเปิดตัวเลขมาว่าตกลงแล้วเนี่ยปีหน้า 2024 เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะขึ้นเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ และปรากฏว่าในการจัดอันดับออกมาผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ถ้าดูเนี่ยนะครับ 5 อันดับแรกในเอเชียแปซิฟิกอันดับ 1 อินเดียครับปีหน้าขึ้นเงินเดือน 5.1% อันดับ 2 อินโดนีเซียปีหน้าขึ้นเงินเดือน 4.3% อันดับ 3 คือจีนแผ่นดินใหญ่ฮะขึ้นเงินเดือน 4.1% อันดับ 4 คือเวียดนามครับขึ้นเงินเดือน 3.6% อันดับ 5 คือที่ไทย ขึ้นเงินเดือน 3.4% อันนี้คือ 5 อันดับแรกใน 11 ประเทศเอเชียแปซิฟิก ถ้าดูเฉพาะอาเซียนก็ปรากฏว่าเวียดนามขึ้นเงินเดือนปีหน้า 3.6% เฉลี่ยแล้วมากที่สุดใน อาเซียน มาเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 คือประเทศไทยขึ้น 3.4% ขึ้นเงินเดือนมากเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน อันดับ 3 คือมาเลเซียครับขึ้น 2.3% อันดับที่ 4 ฟิลิปปินส์ขึ้น 2.3% เสมอนะครับต่างกันที่ตัวอักษรเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็อันดับที่ 5 คือกัมพูชาขึ้น 2.2% ในปีหน้า อันนี้คือ 5 อันดับในอาเซียนนะครับผลจากการปรับขึ้นเงินเดือนตรงนี้นี่นะครับก็จะทำให้เห็นครับว่าในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีการขึ้นเงินเดือนมากกว่าภูมิภาคอื่นๆนะฮะนอกจากนี้แล้วถ้าถามว่าและภูมิภาคไหนขึ้นเงินเดือนน้อยที่สุดนะครับก็ปรากฏว่าในอเมริกาเหนือแล้วก็อเมริกาใต้นี่นะครับเขาจะขึ้นเงินเดือนโดยเฉลี่ยประมาณ 2% นะฮะ ส่วนตะวันออกกลางนะครับตะวันออกกลางปรากฏว่าอาจจะขึ้นเงินเดือนในปีหน้าเฉลี่ยแค่ประมาณ 0.8% นะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีสหราชอาณาจักรโอ้นี่ขึ้นเงินเดือนถึง 1.3% นะครับสิ่งที่ตอนนี้ถามว่าทำไมแต่ละประเทศต้องมีการขึ้นเงินเดือนและนี่เป็นเพียงแค่ผลสำรวจนะฮะโดยเฉลี่ยภาพรวมนะครับนั้นเราต้องไปว่ากันเอาถามท่านผู้ชมก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้านี่นะฮะ บริษัทห้างร้านเจ้าของกิจการเนี่ยจะขึ้นเงินเดือนให้พนักงานเนี่ยนะครับมากกว่า 5% หรือน้อยกว่า 5% ส่งครับผมอยากรู้นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ยบริษัทเจ้าของกิจการห้างร้านเนี่ยจะขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ มากกว่า 5% หรือน้อยกว่า 5% ถ้าใครคิดว่ามากกว่า 5% พิมพ์คำว่ามากกว่าใครคิดว่าน้อยกว่า 5% พิมพ์คำว่าน้อยกว่าแล้วส่งมานะครับเอ๊ะเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าคุณชาครับผมก็ไม่ได้ทำงานไม่เป็นลูกจ้างนะฮะแต่ว่าเป็นเจ้าของกิจการอ่ะถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็เหมือนกัน ถ้าเจ้าของกิจการคิดว่าปีหน้าจะขึ้นเงินเดือนได้มากกว่า 5% หรือน้อยกว่า 5% เหมือนกันครับท่านสามารถตอบได้ไม่ว่าท่านจะเป็นมนุษย์เงินเดือนลูกจ้างพนักงานหรือเจ้าของกิจการนะครับปีหน้าประเทศไทยเนี่ยดูรวมๆแล้วเนี่ยคิดว่าจะขึ้นเงินเดือนมากกว่า 5% หรือน้อยกว่า 5% เอาแล้วกลับมาตรงนี้นะครับนั้นผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าทำไมอินเดียกับจีนเนี่ยนะครับถึงกลายเป็น2ประเทศแรกในเอเชียแปซิฟิกที่กล้าขึ้นเงินเดือนได้เยอะขนาดนี้นะก็ต้องยอมรับนะครับว่าอินเดียเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยนะครับรวมถึงการฟื้นตัวแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าตลาดที่มีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับและปัญหาเงินเฟ้อในอินเดียเองเนี่ยครับก็ถือว่ารุนแรงระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญก็คือว่าอินเดียเนี่ยเศรษฐกิจขยายตัวได้ในปีนี้เข้าตาเข้าเป้าธุรกิจของกิจการอินเดียหลายแห่งนะครับมีผลประกอบการที่ดีออกมาอย่างมากเลยครับเมื่อเทียบกับทางด้านของอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของอาเซียนขึ้นเงินเดือนมากที่สุดเป็นอันดับ2ของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเรื่องนี้น่าสนใจโอ้ท่านผู้ชมผมต้องแก้ไขข้อมูลนิดนึง กลายเป็นว่าถ้าเอาแค่เฉพาะในอาเซียนนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้คืออินโดนีเซียปีหน้าจะขึ้น 4.2% อันดับ2คือเวียดนามอันดับ3คือประเทศไทยนะครับอันดับ4คือมาเลเซียอันดับ5ฟิลิปปินส์แล้วก็อันดับ6กัมพูชาขออภัยนะฮะอันนี้ข้อมูลใหม่ล่าสุดมาแล้วซึ่งอินโดนีเซียจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน เศรษฐกิจอินโดนีเซียปีนี้ถือว่าดีนะฮะดีกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำและได้รับการคาดการณ์ GDP ในการขยายตัวปีนี้อยู่ใน3อันดับแรกของภูมิภาคอาเซียนซะด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปว่าทำไมประเทศเวียดนามเนี่ยถึงจะขึ้นเงินเดือนโดยเฉลี่ยในภาพรวมมากกว่าประเทศไทยห่างกันแค่ 0.2% นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า เอาเข้าจริงนะฮะการขยายตัวเศรษฐกิจของเวียดนามในปีนี้ยังไงก็มี GDP ที่เหนือกว่าประเทศไทย นั่นก็หมายถึงการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจของเวียดนามมีดีกว่าประเทศไทยนะครับประเด็นต่อมาที่น่าสนใจก็คือว่าการขึ้นเงินเดือนสูงหรือไม่สูงอยู่ที่ค่าครองชีพในแต่ละประเทศด้วย ถ้าหากว่ารัฐบาลในแต่ละประเทศต้องการอยากที่จะทำให้กำลังซื้อของคนในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นเพื่อเน็ตหรือสุทธิกันแล้วเนี่ย รับกันระหว่างค่าครองชีพที่สูงกับการมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะต้องยอมบางครั้งและใช้กลไกอื่นเข้ามาแก้เงินเฟ้อก็จำเป็นต้องขึ้นอะไรฮะ รายได้เงินเดือนนะครับงั้นถ้าไล่ดูกันจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าเงินเฟ้อในภูมิภาคอาเซียนนั้นก็อยู่ในระดับสูงเหมือนกันแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มถอยลงมาแล้วก็ตามนะครับงั้นสิ่งสำคัญตรงนี้ถ้าถามว่าเวลาเขาดูว่าการขึ้นเงินเดือนที่แท้จริงในปีหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเท่าไหร่ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับเงินเดือนเนี่ยคือสูตรการคิดเงินเดือนแท้จริงมาจากอะไรทราบไหมฮะมาจากเงินเดือนรายเดือนปกติที่ท่านผู้ชมรับลบด้วยอัตราเงินเฟ้อ หารออกมาเลยเป็นเงินเฟ้อแต่ละเดือนสุทธิแล้วมันจะเหลือเงินรายได้แท้จริง รายได้แท้จริงก็คือรายได้ที่เอาเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องและหักออกไปนะครับนั่นแหละครับจะเหลือว่ากำลังซื้อแท้จริงของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่เท่าไหร่กันแน่อันนี้เป็นตัวชี้วัดในทางเศรษฐกิจที่เขาประเมินกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวนะที่น่าสนใจว่าปีหน้าเนี่ยถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่นะอีกทีนะฮะอยู่ในอันดับที่5ของเอเชียแปซิฟิกที่ขึ้นเงินเดือนสูงแต่อยู่ในอันดับที่3ของอาเซียนที่ขึ้นเงินเดือนสูงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำถามผมถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมตอบด้วยนะว่าท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ย มนุษย์เงินเดือนนะครับคนทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่เจ้าของกิจการเนี่ย จะได้รับเงินเดือนมากกว่า 5% หรือน้อยกว่า 5% ใครคิดว่ามากกว่า 5% ก็พิมพ์คำว่ามากกว่า ใครคิดว่าน้อยกว่า 5% ก็พิมพ์คำว่าน้อยกว่าแล้วส่งมาเลยนะครับ